สวัสดีครับมื้อนี้กลับมายาม ปลาเห็ดอยู่ขาโคกอีกรอบเด้อครับ จากที่เมื่อวานนี้
ไปนั่งของพี่
เก็บไปแล้วน้อยหนึ่งครับ
พี่มาเห็นไหมท่านเดี๋ยวออก
บัดที่นี้มายามอีกรอบครับ เนี่ยครับทีมงานบอกว่ามาโพสทั้งข้างนี่ครับ
ว้าย
ใครกูมา
ว้ายใช่เดี๋ยวแม่เก็บก่อนเอาฮาวายถือ เออฮาวายถือถุงไว้
เดี๋ยวสิความไปเบิ้งใกล้ๆครับ
ไหม
เปิด
เมื่อวานบ่ได้เคลียร์เบิ้งครับหม่องนี้ ใบ ต้นย่างนี่ปกไว้ครับ
มันเลยหอกก็สวดต้นยาง
นั่งเจ้าดอกน้อยทานเออเอาท่าน เอาดอกง่ายๆให้ยาย
มีการคือกันไว้พร้อมครับ
เอาดอกง่ายๆให้ยาย
<laughs>
บักลาที่เก็บทีละบัก
โอ้มีการ
ลาบ่ใส่ชุดแดงตัวนี้
เหลือดอกน้อยไว้ให้ กันพร้อม
เอาดอกง่ายให้ยายว่าสิ
เอาให้ยายดอกใหญ่ๆเนี่ย
ยายจุบ
ยายไปซุป ยายสุวรรณไปซุป
ปลาคือดอกไงแท้
นั่งป่าดอกละลายนี่เห็นเป็นเชื่อไหมลูก
เออ
โอ้ทีมงานตัวน้อยๆนี่
เออเออเออ
จักมันจมยัง
โอเคลาที่เหรอ
หมุนเม็ด
เอาให้นิดแล้ว
อันพุ่นออกหลายก็ปีกายอยู่
เอาได้ละ
โอ
ดอก
้
อุ้ย
บักลาเก็บเห็ดทีละ
เอาไว้เนี่ย
ทีละเมียมันหาขายเห็ดเจ้า
นะ เลยไปเก็บดอกนั่น ไปเก็บดอกนั่น
ป่าดอกละลายหน่อยๆ
เอาอัน
เอามาลูกถือ
ผมสิย่างเหยียบบ่เนาะ
เหยียบแล้ว
ถือหน้าถือก่อนเอามาให้ลูกถือแม่ลูก
มันใกล้ๆครับ เห็ดละโงกครับ
เอาให้ตรวจไปสูบให้ตรวจไปสูบ
เห็ดละโงกเห็ดละโงก
โอ้ยบักลาจะได้นี่มันนะ เดี๋ยวให้แม่ปาดให้แม่ปาดให้อะไร
เดี๋ยวดอกหนึงเพิ่นกะสิว่าล่ะนะ
เออสิมาเดี๋ยวดอกนึง
อ่ะอย่า
ไอ้ตัวไหนตัวไหนตัว
อย่าไปจกลูกละ
ไปยอง ให้ตรวจให้ตรวจ
มาเลี้ยงให้จังเอานั่นสูบได้เนี่ยย่ำไก่ไข่นั่นนะ
ไว้แนมไกลยังไหน
แกนะ
อันนี้ให้มันบานก่อน
ตาตาบีเบนะ เพราะว่าอีหลายจะไปเหยียบแล้วนั่นมีห้ลายนี่นะ
โอ เก็บว่างใดหันมันบ่นี่
ว้ายแม่นี่
จะไปเห็นดี
ว้าย
เอาไว้เอาไว้โปกไว้ซะละบ่ทันเอาบ่ทันเอาให้
นี่นะ เพราะว่ามันเหยียบอาย
เนี่ย
บานคน
มันสามตูมนี่
เอาไว้ลูกเอาไว้
โอ้นี่อีกดอกหนึ่ง
อยู่ทางใต้อีกพอแล้วทางใต้
พอแล้วพอแล้วนั่นเนี่ย
โอ้แดดแก
ละเยอะแยะเยอะแยะ
สามดอก
ให้มันขึ้นเอง
เออสามดอกมันอาย
มันเอามันสิขึ้นได้แม่เนาะ
โอ้
เอา
หลายอยู่ครับแต่ว่า
เนี่ยถือเอา
ใบย่างนี่
เต้นเอามาให้ยายถือ
ปกไว้ครับ
มันเดา
มือนี้เอาอีหลี
นี่ครับจากที่เป็นห้อยลาวอยู่ดินครับมื้อนี้โพแล้วครับ
พวกนี้มัน มันว่า
ผมว่าใส่เกิบให้ลูกกูนะ
แบบมันร้อนไหมมันร้อน
ลูกก็จะไม่ขี้ได้แต่
โพแล้วครับโพแล้ว
นี่เอาทาย งานต่อไปเดี๋ยวมันเหยียบเรื่องร้อน
เดี๋ยวถามหมูโพอีกจักหน่อยก็จังสิว่าเก็บพร้อมๆกันครับมีห้อยอีกหลายห้อยอยู่ครับ
เอา
ว้าวเห็นแล้ว
ไม่นี่ไหม แล้วมาบังบังย่างหรือไม่จะไปกดนั่ง
จนลากออกไปอีกแกงนึงเหรอ
บ่อนนี่
นี่ครับ เห็นแตัวหัวตุดปวดอยู่ครับนี่
ลากออกไปแกงนึงเหรอ
นี่ไม่ทายนี่ยังขาดเข้มเขาเบิ่ง
พวกขันนี่ล่ะ
เมียนอันนั้นห้องเขาไปเห็น
มากูก็บ่ ว่าขึ้นมาทายกูก็บ่เว้าดิ
อัน มือเสาเขาไปเห็นเลยนะแม่เนาะ
นี่ครับห้อยครับ
ก็กินก็สั่นเขาจะไปไต่
เอางาไม้ปักไว้ครับเดี๋ยวมันสิหลงเหยียบ นี่อันนี้
เฮ็ดเพาะกับมี
เห็นเป็นไข่ขาวๆแล้วครับนี่
บักลามาใส่นะนะ
แม่น
อีกจักมือหนึ่งก็
บักลามาเอาใส่ตรงนี้ยังเห็น
สิโพขึ้นวิทย์ครับขันดอกง่ายแน่ก็สิโพขึ้นซ่าแน่จักหน่อย
กินไม่เป็นไรบุล่ะ อย่าไปแก้นั่งมันสินั่นจะไปแก้มันนั่นน่ะ
นี่ครับอันนี้แหงง่ายแน่นี่ก็สิเป็นตาดอกง่ายเติบอยู่ครับ
มันสิขึ้นเลยไม่ต้องไปแก้ยากเห็นบ่นี่เฮาไปแก้มันขึ้นเลย
ไปเหยียบหัวเนาะ
อันนี้โพแล้วครับนี่ สองดอกนี่
มันสิเหยียบที่หรอพ่อ
นี่ครับ
มันจุ่มๆ
นี่ปลาย่างครับบ่ใหญ่คักครับแต่ว่าเห็ดเกิดดีครับเกิดทุกปีครับแนะนำให้ปลูกด้วยครับปลาย่างครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ตอนนี้ก่อนครับเดี๋ยวรอบหน้าผมสิมายามอีกเที่ยนึงก็สิถ่ายลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ